โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปีนี้พ่อตะปองแปลกๆ <laughs> เบิ่งกันโลด
แฝด
แฝด
มันหาย โอ้ย มือไผมือมัน เนาะ
แม่นอยู่ดอก อุ้ย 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 เฒ่าแล้วก็เอาติไง
เฒ่าแล้วก็เอาวะ โอ้ย นี่ก็ว่าเขา
มันบ่ตอดติเด้นี่
มันบ่ตอดแล้วตอนนี้ มันตอดแล้วก็บ่ตอด
ดีแล้ววะ มีคาถาจังได๋ ใส่คาถาติ โอ้ย จักเกี่ยวกันมาตอมข่อย ข่อยอยู่ใกล้ๆ ข่อยถ่ายมันยังมาตอมเนาะ ผู้เอาแท้ๆ บ่ตอดมันนี่นะ มันตอดบ่เข้าเลยนะ
บ่เข้า
โอ้โห แต่ว่าหนังเหนียวเลย โอ้ ฮังใหญ่เลยพุ่น ปาด พุ่นล่ะ บ่ย้านเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ถอย ถอยก่อน ถอย ถอยก่อน
โอ้ย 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 เอาออกมา ทั้งเมียจะไหนด้วยนี่
โอ้ แน่นอนเด้อวะ พุ่น
เอาให้เบิ่งซะเนาะ
ผมว่าพานอีหลีเลยเนาะ โอ้ย อย่ามาใกล้ข่อยหลาย อุ้ย ข่อยย้าน
มึงเนี่ยเอาไปใกล้
<laughs> ข่อยย้าน มึงเนี่ย อุ้ย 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 ว้าว โอ้ย ต่อตาได้ไหม
โอ้ย พี่น้อง อัศจรรย์ครับ โอ้ย โอ้ย บ่เคยพ้อเสีย
ต่อตาได้ไหม
โลฟังงาน
ปาดโธ่ ข่อยย้าน ข่อยย้าน เออ เพิ่ง เพิ่ง โอ้ย มิม จังได๋ยัง ฮังใหญ่แท้ฮะนี่ มันบ่แตกบ่หยังออกเลยติ มันอยู่นำกันตลอดเลยติ เฮ็ดจังได๋
มันเหนียว
ปาด ปาด
เอา ปาด ปออก
โอ้โถ โถ โถ ตอดเด้อ
นี่ พูด คุ้มได้ พูด คุ้มได้ ระยะ แม่นบ่ 5 เมตร บ่ซั่น บ่แม่นเลย
ปาด ลาดปูนเลยปะ โลปังงานพี่น้อง
ไอ้ตอนนี้บ่ไปไหน ไอ้ตอนสิถือออกไป
ตอนถือไป
มันสิรอดวะ
ไป ไป ไป
ตอนนี้มันข่อยสิบ่แล่นน้ำคัดเข้าเขายังได้ระวังกันน่ะ
ไป ไป ไปนะ
ไปป้องเนี่ยนะ
พี่น้องครับ หลังจากเอามิ่มน้อยแล้วมันนี่มันสิมาเอาเผิ้งครับ
สวัสดีพี่น้อง
เหลือไปดำปืนๆ พี่น้อง
หลังจาก
สูงครับ
แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าไล่เล่นล่ะ ก็เบิ่งยากล่ะ
ง่ายพี่น้อง
ใบไม้ใบไรก็บังพี่น้อง
ลุ้นกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง
มาลุ้นกันครับ ห้องน้ำ
มื้อนี้หลานเขย
น้ำที่มันน้ำขัดเข้าล่ะพี่น้องเอ้ยครับ
จักหน่อยครับ
ไอ้แน่หนึ่งบ่ย่านน้ำขัดเข้าปานนั้นน้ำเลือดแมวพอเลือนๆ
พี่น้อง
แล้วปะนะ เอา รอข้าวเดียวครับ
พี่น้อง เริ่มแล้วครับ ไปใกล้ ใส่ครบจักหน่อยพี่น้อง ยังเสียกอยู่ล่างครับ รอเบิ่ง เอามาเย็นแล้วครับ ก็สิบังขวดกว่าๆ สองขวดแล้วครับ
เอา ลุ้นกันครับ ติดคบพร้อม เพราะว่าหลานเขยนี่นุ่งเกงขาสั้นพี่น้อง ใส่คบไหล่จักหน่อยครับ น้องชายไปหลีแก่ใดบูบ่จักครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ดึงเสียกลาง กำลังไล่ ไล่แม่นออกครับ ถ้าบ่ไล่แม่นออก มันสิมันลงมากวนพี่น้อง ผู้หลานเขยก็นุ่งกางเกงขาสั้นเมืองพี่น้องเอ้ยครับ เสีย แล้วก็ใส่หมวกแหน่จักหน่อย เพราะย้านมันตอดตาพะนะว่า ตอดมื้ออื่นบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าตอดตานี่ ตาสิปูดพี่น้อง ใส่คบไล่แม่นออก แม่บ่ตายครับ ไล่แม่นออกจักหน่อย เขาว่าใส่มือ โดยที่ว่าบ่ได้ใส่มือครับ ใส่มีดไปปาด ก่อนสิเอาเขาสิปาด ปาดม้วนมันพี่น้อง ระหว่างม้วนดาง แล้วก็หัวน้ำมันติดต่อกันครับ เอาปาดม้วนมันออก ถ้ามันบ่แก่เกินประมาณ เฮาก็สิจ่งไว้ครับ ให้มันคือเก่า ดางมัน ก็สิปาดแต่หัวน้ำ แล้วก็แต่งควันให้มันดีๆ ครับ เป็นเขี้ยไม้เขี้ยไหลอยู่ข้างๆ เฮาก็สิเอาออกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิเป็นไดแต่เบิ่งว่า มันสิเป็นได มันสิจำคอนมัน ถ้าจำคอนแล้วมันสิบ่มีทางไปครับ เฮาต้องได้ปาดออกหมด น้ำเข้าหลากพี่น้องเอ้ยครับ อยู่ไกลแน่น้อยพี่น้อง ตอนนี้ผมดึงเสียงอยู่ล่างครับ หลานเขยก็มันสิไล่ออกพี่น้อง ไล่แม่นออก แต่ว่าทางล่างนี่กำลังกวนครับ มื้อนี้บ่ได้หลายดอก มื้อนี้ได้ปันเพิ่นไปสี่แม่พี่น้อง เรื่องมะม่วงลงคอ ช่วงหลานเขยกำลังปาดแล้วพี่น้อง ลงมาไล่ผมอยู่ล่างครับ ไกล ตั้งไว้ไกลครับ ก็เลยบ่ได้ไปอยู่บรรยาย ก็เลยมาบรรยายเขาทีหลังพี่น้อง ตอนดึงเสียกกันนี่ หลานเขยย้อนเสียกมาเนี่ยปั๊บไปผูกถังให้ บ่ได้ดึงโม่งมาปิดคอเสียพี่น้องเอ้ยครับ หมุนเอาสี่แม่ เต็มๆ เลยครับ เพิ่นว่านี่แหละก็ว่าเผิ้งยองคอว่าซั่น ไอ้เนี่ยหลานเขยมันมาดึงออกให้พี่น้อง หลังจากได้แล้วลงมามันดึงออกให้ครับ ถ้าบ่ดึงออกมันสิบวมพี่น้อง ไอ้เนี่ยบ่บวมครับ มันก็เริ่มไล่แม่แล้วมันพี่น้อง ช่วงนี้แหละพี่น้อง ช่วงมันนั่งผมอยู่ล่าง ได้แล่นหาคบพี่น้อง ได้แล่นหาใบไม้เปียกครับ มาจูด จูดใบไม้แห้ง จูดใบไม้แห้งแล้วก็เอาใบไม้เปียกคลุมไว้พี่น้อง บ่ให้มันไหม้ครับ ให้มันควันซื่อๆ พออยู่ได้ครับ เอา หลานเขยกำลังสิเริ่มแล้วพี่น้องครับ ได้ยินแต่ว่าผูกถังกันแน่พอนะ <laughs> พอแต่หย่อนเชือกมาผูกถังแน่ ว่ามันน้องหลานเขยว่า ผมแล่นไปหาใบไม้มาปกอยู่ครับ เพราะมันนำผมสี่แม่พี่น้อง ยังสิเริ่มเลยพี่น้องเอ้ยครับ บรรยายพี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องฟังพี่น้องเอ้ยครับ เพราะว่าตั้งไว้จุดหนึ่ง คนมาอยู่จุดหนึ่งพี่น้องครับ นี่คือยังเฮาการเอาตีผึ้ง โดยที่ว่าถ้าเอาสดนี่ม่วนพี่น้อง นี่เอาคบเอาอะไรเอาครับ ก็คือผูกเชือกถังให้หลานแล้วก็สิได้คอยดึงกันเลยพี่น้องครับ ไปด้วยนี่กำลังเคลียร์ม้วนออกพี่น้อง คือว่าม้วนนะพี่น้อง เบิ่งอยู่ข้างหลังมันเป็นเคียไม้พี่น้อง เคียหมากคัดเข้า ไอ้แน่นี่บ่ย้านคัดเข้า ย้านแต่หนามเล็บแมวบ่นะ อยู่กกกระเดา อยู่โพนมาหั่งมาใหญ่ครับ กำลังเคลียร์อยู่ เบิ่งว่าวิธีเปิด ปาด ปาดออกมาแล้วก็ครับ ไกลแน่จะบ่อยากเห็นนะครับ ถ้าอยู่ต่ำๆกันเลย เพราะว่ากล้องบ่ดีพี่น้องเอ้ย กล้องใส่โทรศัพท์ถ่ายซื่อครับ มีปัญญาซื้อกล้องคือเพิ่นดอก รายได้ก็บ่ทันมีมาอยู่พี่น้องเอ้ยครับ ช่วงนี้กำลังขัดเขิน ใส่โทรศัพท์ถ่ายเบิ่งก่อน บ่เพิ่นคือเพิ่นมีนะพี่น้อง มีรายได้หลายแล้วเพิ่นก็สิใส่กล้องตัวละ 2-3 หมื่นนะพี่น้อง อันนี้ก็ใส่โทรศัพท์เพียงละ 5-6 พันนะครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำครับ หลานเขยกำลังสิปาดขี้ออกพี่น้อง ขาวๆ นี่หัวหนามเด้อพี่น้องเด้อ ด่างก็อยู่ต่ำๆ ครับ ด่างบ่ใหญ่ดอก สิบัง จำคอน่ะพี่น้อง ด่างครับ จำคอน่ะไปไสบ่ได้ครับ มีเสียงรถแล่นแน่พี่น้องเอ้ยครับ นั่งเฮียนมื้อนี้ เสียงต่อให้พี่น้องเบิ่งฟังซื่อๆ ครับ ตัวนี้กำลังไล่ผมพี่น้อง ดึงเชือก ดึงเชือกข้างล่าง ดึงเชือกขึ้นมา เทิงเผิ้งตอดพี่น้องเอ้ยครับ มื้อนี้ปั่นเพิ่นไปสี่แม่พี่น้อง หมานกว่าหมู่ หลานเขยก็บ่ได้ ผู้น้องชายไปหลีใส่ อู้ บ่จัก พอแต่มายามหูสองสามเทื่อตอนละไปอะหลานเลยพี่น้อง เอา ให้หลานเขยด้วยนี่กำลังปาดขี้มันออกครับ ปาดม้วนออกแล้วครับ มื้อนี้ก็สิเริ่มปาดม้วนออกแล้วครับ ม้วนมัน นี่คือยังม้วนออกแล้วพี่น้อง ปาดม้วนออกครับ เป็นเบาๆ เด้อพี่น้องเด้อครับ แต่ว่าหัวหนามกับด่างสิเป็นเบาๆ ครับ อันนี้พอจะปาดหัวหนามปาดม้วนออกแล้ว มันนี่ก็สิเอาถังไปตวงเอาหัวหนามมันครับ ถังอยู่ข้างล่างพี่น้อง ผมมันจะคอยดึงขึ้นไปครับ ถ้าหลานชายว่า ถ้าหลานเขยว่า ดึงก็ผมก็ดึงครับพี่น้อง พยายามเบิ่งถังสีครับ ถ้าผมดึงคือจั่งถังสีมันขึ้นไปเลยพี่น้องครับ ไปก็สิไปปาด บางเทื่อหลุยปุ๊ดตึบล่างไปแล้วพี่น้องเอ้ยครับ
มา
หลานเขยว่า
ดึง
โม่งตกปะนะ โม่งหลุดหัวปะนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
หัวหน้าพี่น้อง หลานเขยกำลังสิปาดครับ
ลุ่นเด้อ ลุ่นบ่ได้ เสียหลาย
ก็เพิ่นปาดมันครับ ปาดได้แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามันจำค้อนมันไม่มีทางไปก็สิปาดเอาหมดเลยครับ ให้มันไปอยู่ใหม่ เพราะว่ามันจ่งไว้มันก็บ่อยู่พี่น้อง ถ้ามันเป็นค้อนลามๆ เฮาก็สิเหลือไว้ครับ เหลือไว้ถ่าลาว ให้ลาวเฮ็ดต่อไป ไอ้ 9 มื้อ 10 มื้อก็ไปปาดอีกทีหนึ่งครับ เอา จั่งสะรอเบิ่งบ่อยู่ล่างบัดนี้พี่น้อง
ดึง พอ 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 แล้วดึงหน่อย
ครับ สิเริ่มปาดครับ
ย้อน
ปาดแล้วก็สิค่อยย้อนลงพี่น้อง ตอนนี้กำลังนำผมอยู่ทางล่างครับ ได้ใส่ครบทางล่าง ครบใบไม้แห้ง กวาดกองไว้ซะแล้ว ใบไม้กวาดออกดีๆ ซะแล้ว เฮ็ดทางไฟดีๆ ซะแล้วก็จูดเอาใบไม้เปียกครบไว้ครับ บ่ให้มันลุก ให้มันควันซื่อๆ พี่น้อง
ย้อน
มื้อนี้ได้หมานกว่าหมู่พี่น้องเอ้ยครับ ตีแม่ปั่นเพิ่นไป ปาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ ปาดแล้วมันก็จะค่อยย้อนถังมาครับ สงสัยสิมันแล่นหมดแล้วพี่น้อง ปานจดเลยแหละครับ เพราะว่ามันจำค้อนแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว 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 เอาเสียดีวะ
เหลือแต่ด่างพี่น้องเอ้ยครับ ด่างจะมันแหลนมันอยู่มื้อนี้ครับ เพราะมันจำค้อนแล้ว บ่มีทางไปแล้วครับ ครับ อีกมื้อนี้มันเข้าโดนแล้ว มันแก่แล้วพี่น้อง ด่างมันแดงแล้วครับ หลานเขยว่าหมวกโม่งหลุดมานะ <laughs> สิหมานอยู่ติเบิ่งทรงผู้พื้นก็ได้ บ่ได้ถามว่าจักแม่บุ <laughs> ก็ผมนี่สี่ครับ เผิ้งคั่นคอเอา บ่ตอดมื้ออื่นครับ ตอดคอเลย หมุนเขา ลืมเอาโม่งมาคลุมคอเสื้อ ทุกเทื่อสิเอาโม่งมาคลุมคอเสื้อครับ มันนี่ฟ้าวเลยบ่คน บ่ได้มาคั่น มันก็คั่นหัวคอซะ ตีแม่พี่น้อง ปันกันไปครับ ก็บ่เป็นหยัง ธรรมดา
ดึงขึ้น ดึงขึ้น
นี่ก็สิค่อยย้อนลงมาครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ย้อนลงมาแล้วก็สิมารับอยู่ล่างแล้วพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง แล่นเลยครับ จำค้อนมับ ให้เพิ่นไปอยู่หม่องใหม่ครับ นำหาเอา
เอาไปหา
อันเคยพอตะปาดแล้วครับ ผมก็สิอยู่ทางล่างก็สิคอยย้อนเสียแล้วครับ
เอาเสือลงเลยเด้อ
นั่นก็สิคอยลงมาล่ะพี่น้อง กบนี่คือยังวางบ่ได้ครับ กบหลุดมือบ่ได้ก็มันยองมือนั่นพี่น้อง โม่งหลุดมือ โม่งออกจากหัวของหนามครับ ใส่กบไล่เอาครับ ของหนามขัดเข้า เดี๋ยวปาดนั่นแพ้นั่นขาดมันน่ะพี่น้อง เอายากพี่น้องครับ บ่เอาง่ายๆเด้อ อย่าเลียนแบบเด้อพี่น้องเอ้ยครับ เพราะว่าหลานเขยนี่นุ่งเกงขาสั้น บ่คือน้องชายครับ น้องชายใส่เต็มยศเลย ใส่บูท พี่น้องเคยเห็นบ่ ใส่บูทของใหม่ เดี๋ยวใส่เบิ่งจักคลิปครับ ใส่บูทของใหม่ พอได้แล้วก็หลานเขยก็ค่อยลงมาแล้วพี่น้อง บ่แม่นเพิ่นจ่งไว้อยู่ติพี่น้องเอ้ยครับ จ่งไว้อยู่ดอกพี่น้อง จ่งไว้อยู่ครับ ไว้ห้อยอยู่นั่น จ่งไว้ เพราะว่าบ่หมดครับ จ่งไว้ถ้ามันอยู่คือเก่าครับ เดี๋ยวไปเหลียงๆ พี่น้อง เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ มีผึ้งก็ได้มิ่มน้อยสองฮัง ได้ผึ้งมาอีกฮังหนึ่งครับ หลังจากมาฮอดบ้านฮอดซองพี่น้องเอ้ยครับ มาปั้น ปาดด่างไปยังมาแล้วครับ มาปั้นมึง ก็ได้ 3 ขวดครับ ก็ถือว่าดีอยู่ครับ เพราะว่าฮังบ่ใหญ่พี่น้องครับ แต่ว่าหัวหน้ามันใหญ่ บ่มีขี้จักเม็ดพี่น้องเอ้ยครับ ขี้ก็สิสั่งทั้งกำปั้นล่ะครับ เอา ฟังข่าวแลงก็ หลังจากที่เอาฮังนี้แล้วก็ฟังข่าวแลงก็มาครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ